เขาเอิ้นหนวดขาวส่วนมาก
โอ้โทหนวดขาวอ๋อ
<laughs> ให้ปู่เอิ้นหนวดขาวรถง่ายดี
โอ้ด้านด้านด้านชัยภูมิ
ครับผม
อ๋อ
วิเชียรด่านชัยภูมิครับผม
เจ้าเป็นคนชัยภูมิ
ครับผมเกิดที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิบ้านนี่ยังไง
แต่ก่อนเกิดคอนสวรรค์ในย่างที่ยังข้อครับผม มันนี่มันเดินนี่มาอยู่สมัยเนี่ยเดี๋ยวนี้แต่เที่ยวมา
มาอยู่นี่อ๋อ
ครับอยู่บ้านสมัยเราเข้าเนี่ยเดี๋ยว
เรานกเขา
ครับ
ก็ให้อ๋อ อ๋อดินใต้ไปอยู่ของ อ๋อย้ายจากก็ชัยภูมิมาอยู่
ครับมามานี่มาอยู่น้ำแฟนอยู่
อ๋อ มากขึ้นนี่ต้อง
ครับ พอได้มาหาหลวงปู่ดูอยู่ไกลหลวงปู่
อ๋อหลวงปู่นี่ชื่อว่าอะไร
ครับผม
ชื่อยังว่าได้
เพราะว่า
เอา เอาพวกจะเปิดร้านก็เปิดไป เปิดคักคักรถตรงนี้
พลังเห็นบ่ยังนะพลัง
โถโถไม่ใช่หรอกเป็นหลังไล่เลยคักโคตรมากหลาย โอ้ยเอาละไปละตายแล้ว
ผมจะพาไป
ไม่ได้แล้ว
ไปพาไปเบิ่งไอ้
แล้วเอา
นั่นครับ
วัดโถ
ไปเบิ่งสวนสวนไหน
เออไป
เดี๋ยวพาสวน
ไป
ฉัน
ครับผม
สวนโบราณ
ว่าเป็นเสียงเฮ็ดดีใจหมด ดีใจหมด เห็นว่าย่
โอ้เห็ดในวัดเท่ากับมีเลยนะครับ
บ่ทันเขาเจ้าดอกพ่อเขาเจ้ามาไต่เอา เขาเจ้ามาหาเจ้า หาทุ่มหกทุ่มพุ่นน่ะ
เดือนนี้วัดเพิ่นก็ยังมาหาเก็บ
จ้าเขาเจ้ามาหาเก็บเก็บ
เป็นเป็น
อยากพ่อเฮ็ดต้องไปจับ
บริเวณพื้นที่ตรงนี้มัน
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นป่าโน้นอ่ะป่าเป็นป่าที่ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำประโยชน์อะไรเลยนะ
ครับ
หลวงพ่อท่านมาท่านมา พัฒนาพื้นที่เนี่ยให้เป็นสวน
ครับ
สวนผสม
สวนผสม
สวนผสมก็มีพวกผักก็มีพวก ผักพืชผักสวนผสมกับต้นไม้ยืนต้นสวนผสม
ครับ
ที่เนี่ยที่นี่เป็น เราจะปลูกทางทางด้านนี้เราจะปลูกอ่าอ่าอะไร นี่พวกอะไรเนี่ยพวกกาแฟ
มี มีอะไรบ้างครับมีกาแฟ
มีกาแฟมีทางด้านด้านด้านตะวันออกนี่มีกาแฟนะ
ครับ มีผักหวานด้วย
มีกาแฟมีมีผักทุกชนิดแต่ผักหวานกาแฟ
หวานกาแฟอันนี้อันนี้มะขามป้อม
มะขามมะขามป้อม
ครับ มะกรูดก็มี
มะกรูด
ขนุน
มะละกอ
อันนี้คือต้นผักหวาน
อ่าผักหวานด้วยครับ
ครับ
มีตะลิงปิงก็มี
อันนี้มีกาแฟ
นี่กาแฟ
มะขามป้อมขนุนทุเรียนก็มี
ทุเรียนมีปลูกครับ
มีอ่ามีมะนาวด้วยครับ
เอาปลูกผสมสวนผสม
ปลูกผสมผสานเลย
ผสมผสานเนี่ยเนี่ยนี่ก็มะขามป้อมไว้ทำ
มะขาม
ขนุน ขนุนมี ตรงนั้นพริกเป็นเป็น
อ๋อสวนผสม
เป็นสวนผสม
สวนผสมผสาน
สวนผสมผสานใช่ใช่ต้อง
ครับ
ใช้ใช้สวนผสมผสานดีกว่า
ครับ
เพราะมันมีทั้งพืชยืนต้นแล้วมันมีทั้งไอ้พวกพืชล้มลุกอะพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่มี
ครับ
พวกไอ้อาหาร นะทางทางด้านนี้เราก็ ท่านก็ พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ ไอ้ที่ตรงนี้ก็
ก็ปลูกพืชที่ที่ใช้เนื้อที่เยอะขึ้นก็ก็ปลูกตามตามที่มีเนื้อที่เป็นบางส่วนที่ล็อกล็อกไว้ทำเป็นล็อกไว้
ครับคือคือคือท่านจะท่านจะมองแล้วก็ท่านจะ บอกให้ให้คนสวนนะไปปลูกตรงนี้ตรงนี้แถวแถวริมริมนั้นนะเป็นเป็นชุดเป็นชุดไปอย่างนี้ก็มีมีกล้วยหลายพันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
หลายพัน กล้วยมะม่วงแถวนี้มีมะม่วง
ไม้พันธุ์ มะม่วง ก็ลงลงไว้ก่อนเพราะว่าดินเขาพร้อมที่จะให้ลงปลูกแล้ว
ใช่ใช่ใช่เอาพื้นที่ทำพื้นที่ทุกตารางเมตรให้เป็นประโยชน์อะ
ก็ลงไว้ก่อน ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
เพกาผสมผสานปลูกทุกอย่าง
ตรงโน้น ครับ แล้วด้านหลังนู้น จะถ่ายรอบไหม
ครับ อันนี้ก็ผักขะแยง
ครับผักแดงผักสวนครัวผมเรียกว่าผักสวนครัว
ผักสวนครัวตัวนี้ก็เนี่ยมีทุกอย่างเลยครับ
ครับ
กะเพรา แมงลัก
กะเพราเป็นพื้นที่เก่านะ
ครับอันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งที่เกิด แต่ว่าจะเห็นไหมนะเห็นไหม
ครับ
ที่นี่เป็นสวน
อ๋อ ผัก สวน
ผักสวน
ตะไคร้มะม่วง
มีทุกชนิด
ก็ลงปลูกทุกอย่างไว้ก่อน
ครับปลูกทุกอย่างไว้เลย
ครับ
ข้างหลังก็จะมีสระบัว เราจะมีน้ำไว้
โอ้
ใช้ ตอนหน้าแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชมฝักบัวเออ
นะอย่างนี้
สระบัวกันครับ
สระบัวนี่ที่มี
บัวสีชมพู
ครับบัวขาวบัวสีชมพู
บัวขาว
ครับ อันนี้ก็ นี่นะครับสระบัวเนี่ยสระน้ำนี่ก็เราจะใช้ทั้งปีนะ
ครับ
วันหน้าร้อนก็จะมีน้ำอยู่เพราะน้ำก็ มาตลอดปีเหมือนกัน
น้ำนี้ก็ไม่ไม่หายไปไหนเนาะอยู่นี่
ไม่ไม่ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ
ครับ
บริเวณนี้เราบริเวณสวนริมตรงนี้เราจะมีพวก เอ่อเนี่ย พวกไผ่พวก
พวกไผ่
เอ่อ
อันนี้ก็มีมีปลาด้วย
มีมี เอ่อ
อืม
มีปลามี
มีปลาด้วยครับนี่ครับบัว
เอ่อ บัว
สระบัวสีชมพูแล้วก็มีลงปลาด้วย
อืมปลาพวกนี้ แถวนี้ก็จะลงไม้ไผ่ไผ่หวานไผ่อะไร
ไผ่หวานไผ่เลี้ยงก็
นี่นี่ครับ
แตกหน่ออันนี้โตเร็วครับไม้ไผ่ก็ดูแลง่าย
นะครับ
ครับ
มะเขืออะไรสวนสวน สวนเราก็ปลูกไว้ทุกอย่าง
อ๋อจะมี อ๋อปลูกทุกอย่างเลย มีอ้อยมีกล้วย
ครับ
ต้นไม้ตัวนี้เป็นเป็นแนวต้นไม้ใหญ่แล้วก็ดินเขาอุดมสมบูรณ์ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ลงอะไรยังไม่ได้ปลูกอะไร
ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนั้นนะ
ครับพอมาปลูกแล้วมันก็เป็นดินที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีอ่ามะเขือเทศเออไม่ใช่มะขามเทศ
มะขามเทศก็มี
ก็ลงมะขามเทศนี่อีกหน่อยโตขึ้นอีกสักหน่อยก็ลงผักหวานได้ด้วย
ผักหวานมันมีผักหวานลงแล้วครับ
อ๋อผักหวานมีอยู่แล้ว
ผักหวานนี่ลงไป ชุดนะไปแซมแซมแซมไปเป็นแถวเป็นแถวเนี่ยผักหวานเนี่ย
ครับเป็นแถวเพราะว่าแนวมะขามเทศก็จะมีเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงผักหวานด้วย
ครับ
ในอนาคต
ใช่เนี่ย
ก็จะมีกาแฟเสริมนิดหน่อย
กาแฟอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วแต่ไอ้ตรงสวนกล้วยตรงนั้นเราก็จะเป็นปลูกสวนครัวมี เอ่อมีอะไรไอ้ ใบ โหระพาใบ
โหระพาเป็นผักสวนครัวรวมรวมกันไว้
ใบ ครับตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อ
พริกพวกเนี้ยไม่อดฮะไม่ไม่เยอะฮะเยอะมากเลย
ครับ
ท่านมาพัฒนาพื้นที่อย่างไม่ไม่น่าจะพัฒนาเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่ามา มันก็เป็นเรื่องจริงนะพอพัด
ความอุดมสมบูรณ์ก็กลับมาเหมือนเดิมก็มีไม้ผล
ครับ อ่าใช่
กล้วยผักสวนครัว ไม้ยืนต้นซึ่งเป็นไม้ อนาคตดีอยู่แล้ว
อ่าได้มีกินตลอด
หลายๆต้นอันนี้ก็เป็นเป็นป่าธรรมชาติก่อนหน้านี้ก็เป็นป่าธรรมชาติแล้วก็พื้นดินก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
วัดป่าห้วยเดื่อ
ครับวัดป่าห้วยเดื่อ
ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรครับหลวงพ่อ
ตำบล เอ่อตำบลห้วยเดื่อ
ตำบลห้วยเดื่อเลย
ครับ
บ้านห้วยเดื่อตำบลห้วยเดื่อ
บ้านห้วยเดื่อตำบลห้วยเดื่ออำเภอหนองหินครับ
หนองหินนะครับจากปากทางเข้ามากี่กิโลนะครับ
ประมาณ สามสามกิโลสามสามจุดหกหรือเปล่าไปดูผมไม่แน่ใจนะ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับประมาณนี้
หลวงพ่อหลวงปู่ขันตีญาณวโรนี่ปกติก็ท่านจำพรรษาอยู่ที่ วัดป่าห้วยห้วยเดื่ออำเภอภูเรือ
เอ่อ
เออวัดป่า
ม่วงไข่
ม่วงไข่
ฮะ
อำเภอภูเรือ
ครับ
ก็ท่านได้ย้ายมานี่
ท่านมาเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร มามาโปรดมาย้ายมามามาจำพรรษาที่นี่นะฮะเพราะว่าลูกศิษย์ท่านป่วย
มาโปรด จำพรรษาที่นี่ ครับ
ลูกศิษย์ท่านป่วยท่านก็เลยมาดูแลลูกศิษย์ท่าน
อ๋อ
อุปถากท่านป่วย
แล้วหลวงปู่ก็ท่านท่านสบายดีอยู่ใช่ไหมครับหลวงปู่
สบายดีครับสบายดีท่านสุขภาพ
ครับหลวงปู่ก็มีสุขภาพ
สุขภาพตอนนี้ท่านดีมากสุขภาพดีมากครับ
ดีมาก ครับ
ได้กินอาหารได้นอนพักผ่อนตามระยะเวลาที่
ครับ
พวกอาตมาก็ได้ดูแล ในเรื่องของ
ท่านท่านได้ไป ทางวัด ม่วงไข่ช่วงไหนครับของของแต่แต่ละวันแต่แต่ละสัปดาห์ท่านได้มีโอกาสได้ไปทางนู้นไหมครับ
ยังไม่ได้ไปเพราะท่านไม่ไม่ไม่ยังยังไม่ไม่โปรดไป
ยังไม่ได้ไป ครับ
เพราะท่านจะดูแลลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางนี้
ครับ
ประชาชนก็จะหลั่งไหลมาทางนี้มั้งทีนี้
ก็ลูกศิษย์ที่ไป ศิษยานุศิษย์ที่ไปทางม่วงไข่ก็
ก็จะรู้กัน
ถ้าไม่เจอหลวงปู่ก็จะมาที่นี่
อาจะมาที่นี่ครับ
ก็จะมา
จะมา
กราบหลวงปู่ที่นี่
กราบ หลวงปู่ที่นี่ครับ
ครับ ก็เป็นประจำ หลวงปู่ได้ฉันกี่เวลานะครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้าถ้าท่านก็คือฉันฉันไว้สองเวลาคือที่ฉันสองเวลาคือท่านต้อง รับยานะฮะดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ ก็เลยต้องทานฉันฉันก่อนก่อนทานยาด้วย
อ่า ฉันไม่มียายาก่อน ยาก่อนอาหารแล้วก็ยาหลังอาหารเช้าเป็นก่อนอาหาร
ครับ
เพลนก็เป็นหลังอาหาร
อ๋อครับ
ครับนี่ครับเพื่อรักษาธาตุขันธ์ของท่านนะ
ธาตุขันธ์ก็แข็งแรงนะครับ
ช่วงนี้สุขภาพท่านดีมาก
ครับดีมากเลย
ดูดี ท่านได้พักผ่อนเลย
อารมณ์หลวงปู่ก็สดใสอยู่ยังแจ่มใสอยู่เนาะครับ
นี่ครับ ครับ ครับท่านครับ
ศิษยานุศิษย์ก็จะไม่ได้ไม่ได้ห่วงหลวงปู่มากแล้วตอนนี้ก็
อ๋อก็ก็
ให้หลวงปู่ดูแลก็มีหลวงปู่หลวงพ่อดูแลหลวงปู่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
อาตมาก็ดูแลที่นี่ฮะก็ดู ปกติจะมี พวกมา ถึงเวลาถึงคราวถึงเวลาอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมาทำมาถอนหญ้าถอนอะไรพวก
อ๋อมาเอาหญ้าเอาอะไรช่วยตรงนี้
ช่วยออกแล้วทำพัฒนาพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
ซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันนะ
ครับ
แปลกเหมือนกันว่า ไอ้ลงพื้นที่อะไรอยู่ที่อันมันเจริญเติบโตมากเลย
ครับ
เนี่ยเป็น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 
ต้นไม้ก็จะขึ้นแล้วล่ะ
มันเป็นไร่นาสวนผสมเป็นไม่ใช่ไร่นาสวนเป็นสวนผสม
ครับ ไรนาเป็นไร่สวนผสมผสมผสานปลูกผสมผสานทุกอย่างเลย
ไร่สวนผสม ใช่ใช่
อ่าเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ก็ไม่มีสารเคมีอยู่แล้วปลอดสารแล้วก็ไร้สาร
ครับที่นี่ไม่มีสารเคมีไม่ได้ใส่สารเคมี
ครับ ทั้งปลอดสารนะครับใช้คำว่าปลอดสารเลยนะครับนะ
ครับ
อ่าเป็นเป็นอินทรีย์ซึ่งเป็นพื้นดินเดิมที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็มาปลูก
ใช่ใช่
ปลูกตัวนี้เขาก็โตง่ายเพราะว่าเขาเขาอยู่กับพื้นดินเขาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
ครับใช่
วันนี้มาดูความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่วัด ป่าห้วยเดื่อ
วัดป่าห้วยเดื่อ
บ้านห้วยเดื่อตำบลห้วยเดื่ออำเภอหนองหิน จังหวัดเลยครับ
ได้ใช่
วันนี้มา ชมบารมีหลวงปู่ครับ
พืชอะไรให้แซมมาไว้เรื่อยครับนะฮะ
มาลงเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ
อย่างนี้
ผักบุ้งกล้วยกาแฟ
ทุกชนิดได้อาหาร
ผักหวานนี่ครับผักหวานต้นใหญ่ๆหน่อย
ครับ นะ
ต้นสูงๆหน่อย
ป่าเป็นอะไรก็รกร้างบางป่าแต่ตอนนี้ก็
อุดมสมบูรณ์มากเลย
พ่อท่าน หลวงพ่อท่านได้ พัฒนาเป็นพัฒนาดีพัฒนา
ครับ
ชาวบงชาวบ้านไปอยู่ที่นี่เขาก็มาเก็บนี่มะเขือมะเขือเนี่ยไปกิน
อ๋อ
จะแบบประกอบอาหารน่ะ
ครับมี มีชาวบ้านมาเก็บด้วย
เออใครอยากกินก็ไปไปกิน
มีแนวของการปลูกทุเรียนด้วยนะครับปลูกกล้วยผสมทุเรียน
อ่าครับ ได้
นะครับเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับทุเรียนระยะยาวๆเลย
ใช่
ตอนนี้ความสมบูรณ์ตอนนี้ก็เขียวไปหมดเลยครับ
ใช่ใช่
ต้นไม้ที่เป็นไม้หลักๆไม้เนื้อแข็งหลักๆก็จะ หลวงปู่ก็จะเก็บไว้
ใช่
เก็บไว้ให้ ดูแลเป็นต้นน้ำสำหรับพืชสวนผสมผสาน
ใช่ ใช่
ให้มีน้ำอุดมสมบูรณ์เป็นการยึดน้ำไว้ให้ ผักสวนครัวได้กินน้ำใต้ดินกัน
บ่ายสามโมงเนี่ยท่านขอให้ท่านเป็นการพักผ่อน
ครับช่วงบ่ายมาหาหลวงปู่ได้ช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ
เพราะ สิบห้านาฬิกาสิบห้า
สิบห้าถึงช่วงเย็นเลย
ช่วงเย็นนะ
แล้วก็ช่วงช่วงเย็นนี่ถึงกี่โมงครับบ่ายสาม
ประมาณ สามโมงถึง ห้าโมงหกโมงนะ
ห้าโมงห้าโมงประมาณนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วตอนเช้านี่
ครับ ครับ ตอนเช้านี้หลังจาก
หลวงปู่ฉันช่วงไหนนะครับ
ฉันเช้าเสร็จมาแล้วท่านก็จะมานั่ง ท่านจะกลับมาที่นี่
ครับ
ก็ท่านจะ ก็จะอยู่ได้ประมาณสัก สักสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง
สามโมงกว่าเนี่ยเพราะสี่โมงจะต้อง ที่จริงก็เป็นสามโมงนะ
ครับ
เพราะทีนี้แต่ละแต่ญาติโยมบางท่านบางท่านบางทีท่านเมตตาก็ อยู่นานหน่อยแต่ไม่เกินสี่โมงเพราะสี่โมงท่านต้องพัก
ไม่เกินสี่โมงครับ
ครับ
อันนี้ นมัสการหลวงปู่ครับ
สาธุสาธุ
ครับผม
สาธุ
นี่ครับ กุฏ หลวงปู่ หลวงปู่ขันติญาณวโรครับวัดป่าห้วยเดื่อ ตำบลห้วยดื่ออำเภอหนองหินวันนี้มา กราบสักการะบูชามากราบหลวงปู่ครับ นี่ครับกุฏิหลวงปู่
เป็นห้องน้ำค่ะ
เอาเป็นห้องน้ำเหรอครับ
ห้องน้ำไม้สักมีสามห้อง
โอ้ห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำสวยงามนะครับ สุขานะครับ
วันหลังก็ไปเอาหนังสือมาให้
นี่ครับ หลวงปู่สุขภาพเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้ก็สุขภาพแข็งแรงค่ะท่านดูสดชื่นขึ้นนะคะ
ครับ ท่านท่านฉันได้กี่เวลา
ก็ปกติ
ฉันสองเวลา
ก็ฉันเวลาเดียวค่ะแต่ว่า
เวลาเดียว
เวลาเพลนเนี่ยจำเป็นจะต้องฉันบางที
ฉันเพิ่ม
นิดนึงก็ยังดีเพราะว่าท่านต้องฉันยา
ฉันยา
ค่ะเพราะว่าท่านมีโรคประจำตัวใช่ค่ะ
ก็เลยต้องฉันเที่ยงอีก เป็นเป็นสองมื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับสุขภาพรวมท่านเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ดู โอเคนะคะ
อืม
ดูโอเค ดูสดชื่น
สดชื่น
สดใส
ก็เมื่อกี้ก็ยินเสียงหลวงปู่อารมณ์ดีอยู่ครับ
ใช่ค่ะใช่ท่านอารมณ์ดี
อารมณ์ดีมีโอกาสเลย
นะคะยิ่งญาติธรรมมาเยอะๆก็
ครับ
ยิ่งดีใจ
ก็ก็มีท่านมีเวลาพักผ่อนเต็มที่อยู่แล้วหลวงปู่เรา
ใช่ค่ะตรงนี้ค่อนข้างเงียบแล้วก็สงบ
อืมดีเมื่อเมื่อกี้นี่ไป
แล้วก็
ไปเยี่ยมชมทางนู้นแล้วล่ะที่หลวงปู่
ค่ะเป็นสวนสวนผสมอะค่ะมีทุกอย่างเลย
กับลูกศิษย์ดูแล ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณมากครับ
จะบ้าน
ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านมีโอกาสได้มา ถวายพระทหารเช้าหลวงปู่วันนี้
โอ้ครับผม
ครับท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อ
นั่งนั่งเลย
ไอ้ก็มาทำงานที่อำเภอหนองหินนะครับ
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้มากราบท่านครับ
ครับ
ครับ
ปกติเมื่อท่านท่านอยู่ที่อำเภอเมืองเลยมาก่อน
ครับผมอำเภอเมืองเลย
แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาที่ หนองหินใช่ไหมครับ
ครับผม
ย้ายมาช่วงไหนครับเนี่ย
ช่วงหนึ่งกันยาตะกี้นะครับ
หนึ่งกันยา
ครับ
ได้มาดูแลหลวงปู่เรื่อยๆไหมครับ
ก็ ก็ มามั่งไม่มามั่งครับ
อ๋อไงบ้าง
ตามเอาความ สะดวกครับ
ครับ
ครับผม
ย้ายมาดูแลพี่น้องชาวหนองหินที่นี่
ครับผม
ครับมีโอกาสได้มาดูแลหลวงปู่อยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม
ไว้แล้วนะสักหน่อย
อ่าเรื่องงานส่วนรวมทางจังหวัดเราเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้ตายกินได้ไหม
ที่จังหวัดนี่พอด
กินได้จ้ะ
ี ออกมาแล้วก็เลยไม่ได้นั่นฮะส่วนมากผมก็จะมารับพื้นที่ของหนองหินต่อครับหนองหินก็
ครับ ครับ
ส่วนมากก็อยู่ในเรื่องของรับเรื่องราวร้องทุกข์ครับตอนนี้ฮะ
ครับ
ครับก็คงหนองหินก็เป็นเมืองสบายเงียบๆคงจะไม่มีเรื่องร้องทุกข์อะไรมากมายครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เมี่ยง
นี่ครับ
มันไล่เดียวกันก็คนใดมาก
มาทานข้าวที่วัดหลวงปู่ครับวันนี้
มันก็ได้เสื่องดำของมัน
ข้าวเหลือหลวงปู่ครับ
ผู้ใดสิขาดสองอันเดียวเดียว
ครับ กุฏิหลวงปู่หลวงพ่อครับขันติยานวโร วัดป่าห้วยดื่อ วันนี้นำภาพบรรยากาศ บริเวณภายในวัดป่านะครับมาฝากครับ ครับ กุฏิไม้ กุฏิไม้สวยๆ บรรยากาศดีดีครับวันนี้ ครับ นี่ครับ กุฏิภายในบริเวณวัดป่าห้วยดื่อครับ ท่ามกลางป่าที่สมบูรณ์มากๆเลยครับ นี่ครับ ครับ ลาหลวงปู่แล้วครับ ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ